บ้านนี่มันโพ่งขึ้นมาเนี่ยมันบ่ได้โพ่งแต่สีเด้ ปูนเข้าไปบอกหัวนางไปบายจังซี่เป็นโพเพคือขี้ดินทรายขนาด
อืม
ครับ
เป็นคุยออกเลย
เป็นคือจังงั้น
ไอ้ว่าข้อพึ่งน้ำมูนี่ออกเลยเนี่ย
ผสมปูนว่านี่เป็นคือผสมปูนว่า
แม่นผม
แสดงว่าเคมีอยู่สีเนี่ยเขาไปกัดไอ้กัดปูน
สี ทอง
เอออาจารย์สิงห์นี่ตัวจักบาทก่อน
ผมรอนี่บ่ผม
อยู่อ้อมโบสถ์ไหม
อันโตลา400ครับ
บ่
โตลา 400
ผม ไปเบิ่งที่หลังผมเกิดกิเลสนะจากใดคืออาจารย์
อืม
<laughs>
ดีแล้วเกิดกิเลสแนวดีอยู่
เนี่ยว่าจะ ไปหาหม่องใส่มันคือประดับ
เขา รอขายเขารอขายอยู่หม่องใหญ่มันนั่นเขาเจ้าก็รอคู่ละ900ละครับ
เออ
คู่ละ900บาดนี้ผมอันนี้ เพิ่นมาเป็นหลานเขยพ่อใหญ่นี่ผมก็เลยต่อเพิ่นได้คู่ละ800
อ๋อ ตัวละสี่
เลยอาศัยเส้น
อาศัยเส้น
เอาจำนวนมากนำเขาก็
อืม
มีส่วนลด
เอาหลายกับส่วนลด
ของผมยังอีก60ตัวยังสิพอ
บ่ทันมีเจ้าภาพ
อันเขาบ่ทันรอแล้วผม้
โอ ครับครับ
ยังอีก 60 โอ้ยบอก
โอ้ยเงินเพิ่นห้องอื้อๆอยู่เพิ่นสิซื้อ
แม่นอยู่
สาธุบุญคุณสมพรปากกันหน่อย
แต่ว่าอีหลีเด้ เราเงินเบิดอีเด้
<laughs> สาธุ
แม่นล่ะ
เดี๋ยวนี้ผมมือว่านผมมือก้อนผมคุยกับพญอุบลอยู่
ว่า
หายากเด้เรา
สร้างโบสถ์คนสร้างโบสถ์10 ปีก็บ่แล้วของเจ้าของปีเดียวแล้ว
ผมวางที่ไหม เจ้าตาหนีไปหาตาหนีไปหาบุญกฐินเส้นเจ้าได้นะ
คนหน่วยการคือเราแล้วก็
ไอ้คอยเส้นเจ้าได้คอยว่าหนีนี่หรอกแต่ว่าคอยจะคอยหาให้เจ้าหรอก
หายากเด้
แห้งมันซื้อก็ได้
อือฮึ
ไอ้เราว่าผมยันแต่ยันผมเอาน้ำผมหรอกว่า
อืม นี่ก็เบิดบ่หน่อยเด้นี่เนาะ
เป็นบาร
โว้ย
สามี
ครับผม
เพิ่นบารมีหลาย
โอ้ยหากินน้ำหลวงปู่ล่ะเดี๋ยวนี้สอบวัดสุสงฆ์น้ำหลวงปู่กับว่ายัง
แม่น
ได้เห็นแต่หลวงปู่ เมื่อนึงพากันไปเฮ็ดหยังก่อ
เพราะวางสิล่ะมึงเจ้าอย่าจะไปว่ายืมแล้วแล้วว่าไปขอแล้วเพิ่นสิไปหาใส่นี่เด้อ
ฮะ ฮะ ก็เอา คือจังเห็นพระหลายๆไปอันมืออีหยังไป ไปสงฆ์คือไปเฮ็ดหยังหลวงปู่ใหญ่น่ะ ก็เห็นพระหลายอยู่อันไปลงวิดีโอน่ะ
หลวงปู่ใหญ่อยู่ไสหลวงพ่อ
อันอยู่วัดเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพระพุทธรูป
เพิ่นมาแต่ที่ภูเก่า
อ๋อ
เพิ่นมาอันมื้อนั้นเลย
อยู่ไส
บ่เป็นสิ
ครับผม
เอ้ากะอันอยู่หั่นน่ะ
โอ้แต่พุทธาภิเษกพระประธานพุ่นน่ะ
บ่อันเสียงไว้ดีๆเห็นไหม
หลวงปู่ อยู่ในวิหารนั่นล่ะ
นั่นเดียว
บ่ไกลน้ำเพิ่นล่ะหลวงพ่อ
เมื่อนี้ แม่นบ่แต่ตัว
เบิดเงินบ่ได้ก็ไปขอเพิ่นล่ะ
ห่วย
ให้มาแต่ละล้าน
เฮ็ดจั่งใดว่าจั่งใด ไปว่าจั่งใด
ได้ก็บ่ กะ
ไปจมไปบ่
มันเป็นจังซี่บ่ผมบ้านผมเป็นจังซี่
เออ
คันวันศีลวันพรนี่ขันดอกไม้
ครับ เออ
ขันดอกไม้ใส่เงินมานำนี่
ครับ
คือเงินส่วนนี้เป็นเงินของเพิ่นเด้ครับได้จักบาทก็สร้างต้องเอาไปใส่ไว้เงินซุ่มใครเจ้ามาบามาบนใครเจ้ามากินท่านน้ำวาผู้ขาได้อันนี้สิให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็คือเป็นส่วนของเพิ่นสิบ่ได้เอาเข้าบัญชีกลางวัด
อืม อืม เออ
เงินส่วนนี้
เอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้ซุมัน
มันสิเก็บอยู่นำเพิ่นแหละครับในตู้ของเพิ่นนั่น
เออ
บ้านก็ไปขอเพิ่น
มาที่นี่คันมันได้หลายเหมือนเงินใส่ก็ไปขอจังซี่ไหมผมไปขอนี่ก็เอาผู้เฒ่าไปขอ
โอ้ไปขอไปสร้างไปหยัง โอ
ใส่เพิงใส่เทียนขึ้นแล้วก็ว่าขอเท่านั้นเท่านี้เด้อก็ขอ
้
เออ
บาดนี้ย่ำตักบาตรเทโวตักบาตรหยังก็สร้างบาตรของเพิ่นนี่ก็สิตั้งหากผมคือไทบ้านก็สิใส่อันนี้ของหลวงปู่ก็เอาได้เท่าใดก็ไปถวายเพิ่น
อ๋อ ห่วย ผมสิเฮ็ดนำก่อนนะกันว่าซั่นแหม
เฮ็ดคือ ตักบาตรเทโว
เพราะว่าพระพุทธรูปอยู่หั่นมันก็ศักดิ์สิทธิ์เด้อยู่บ้านทลาดน่ะ
บาดนี้นี่ย่ำฉุ กเฉินจังซี่ครับ
เออ
วัดบ่มีเงินฉุกเฉินจังซี่ก็ไปขอ
มันมีเป็นหมื่นเป็นหยังพุ่นติ
เอ้าช่วงบ่ขอรู้ก็เทื่อละ
แสน
70,000เทื่อละ
นั่นเห็นบ่ว่า
โอ
เป็นแสนพุ่นก็มีค้รับ
ติ
ครับคันแต่ว่าช่วงนี้ขอดูเงินเหรียญบาทเขามาแลกเลย <laughs> ช่วงนี้ขอดู
โอ้เฮ็ดจั่งใดไว้เฮ็ดตู้บริจาคบ่
แม่นครับสิมีตู้นี่สิวัดผมบ่มีตู้บริจาคทั้งนอกครับสิมีแต่ของเพิ่นผู้เดียว
เออ อ๋อ
มันอยู่ประตูวิหารมันสิมีซ่องครับผู้ใดเพิ่นมาบามาบนเพิ่นมาสมบุญสมคุณเพิ่นก็สิหันเป็นหลอดป้อนเข้าไปไว้
อาจ
บ่มัน
ในหัน
นั่นละ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่บ่
แม่นผม
เออมาจากภูเขานี่
อ๋อ
พุทธรูป
ซอง
มาแต่โบราณพุ่นล่ะ
ให้
ติ
ซองหลวงพ่อสิมนั่น
อืม
แม่นตัวนะ
แม่นครับอยู่ใต้ทำให้
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่น่ะ
ผม
แต่ว่า
คันไปเบิ่งอาจารย์ต้องแจ้งล่วงหน้า
โอ้อับ
เพราะว่ากุญแจนี่มี 6คนรักษาไผรักษามันต้องแจ้งล่วง
หลายชั้น อ๋
กล้องอีก6
หน้า
อ
ตัว
เอาบัดนี้อั่นยามเราอั่นเอาคนที่ไปขอนั่นขอนี่เด้บัดจั่งใดบัดนี้
<laughs> ขออยู่ทางนอกครับ
อ๋อ
ขออยู่ทางนอกอยู่หน้าประตูเพิ่นล่ะ
ติ
ที่มีองค์เทียมเพิ่นอยู่ทางนอก
นะจังเห็นว่า หลวงปู่หลวงปู่ลูก พ่อประตู
อ๋อเออเดี๋ยวนี้มันได้สร้างนี่เนาะ
คัน จังแตะกี้ในอำเภออันพิทักษ์ไหมครับเราเที่ยวไปดู
ครับ
เราไปถือกันแนวใด
ศักดิ์สิทธิ์สุดๆตัวอยู่หั่น
อ๋อติ
บานี้เราเที่ยวไปดูคันเราสิไปสิเราก็สิโทรไปบอกวันนี้นายจะเข้าไปนะบอกกรรมการมาเปิดกุญแจให้ด้วย
เพิ่นเอามาจากเขา ก็อันนึง ก็อันนึงกันน้ำมัน ก็คู่ผ่านนั่นเด้อยู่วันคู่
อ๋อ
มาจากคู่เก่า เป็นใส่
เอาอยู่บ้านทลาดก็มีได้องค์หนึ่งแต่ว่าองค์น้อยๆองค์5นิ้วแหม
โอ้ผมอันนี้สูงศอกคืบ
ส่ำนี้บ่ โอ้
สูงศอกคืบ
นาคปกบ่
บ่ครับ เดี๋ยวผมว่ามันผมมีบันทึกรูปเพิ่นไว้อยู่แต่ว่าส่วนสิได้ถ่ายเที่ยนึงก็จะมัน
อ้อ
อัน
ยากง่ายยากครับ
ผ่าห่อไปดีโพด
เดี๋ยว
เมื่อนั้นเห็นวิดีโอเพิ่นนั่น
ผมว่า ผม พอ
ลง
ผมเอามาเฮ็ดอันนั้นเอามาเฮ็ดป้าย ก็สิได้รูปเพิ่นนี่ครับ เพิ่นปิดทองใหม่ เหลี่ยมเด้ครับ
อืมโอ้งามตัวนี้แหมพระทรงประเทศลาวตัวเนาะ
ผมพระแอวขันช่องเล่า
แอวกิ้ว
หินบ่รึอันใด
ทองสำริดครับ
โอ
สำริดแต่ว่าพระบริวารเพิ่นนั่นเป็นเงินเบิด
้ อื
เป็นพระพุทธรูปเงินบูเงิน
ม เออๆๆ
นี่ครับเฮ็ดโอ้ยอันหน้าจอผมก็มั่วนี่ครับเฮ็ดเหรียญเพิ่นสิขอดสิมเฮ็ดเหรียญเพิ่น
อืม
บานี่ขอเฮ็ดเหรียญผมขอเฮ็ด 5,000 เพิ่นบ่ให้ เพิ่นให้ 2,000 เพิ่นว่าเจ้าของเขามีเท่านั้น บัดอันทั้ง
ผู้ใดเป็นผู้ว่าให้
หลวงปู่ครับ
เข้าฝันเฮาบ่
ใครเจ้าเสียง
โอ้
บานี้อันทั้งหลังนี่เฮ็ดเป็นรูปยันสิงหานเป็นรูปยันื
อ ม
เอารูปอื่นเพิ่นก็บ่เอาผมขอเฮ็ดรูปนั้นรูปนี้เพิ่นก็บ่เอา
แต่ว่า นี่เด้อ เด้อ
อืม
บอกไว้แต่เดี๋ยวนี้ องค์หนึ่งเด้อ
ใช้เหรียญเพิ่น
อืม
ครับผม
เท่าไหร่ เก้าเก้า
บ่ทัน อันมึงเด้อผมไปขอ
2,000นี่ล่ะ
เขาบ่ปานนั้นดอกครับเพราะว่า
ก็สิให้เจ้าอาวาสเพิ่นออกก่อนนะ
ผมเนี่ย ตอนผมเว้ากับเพิ่นนั่นผมว่า หลวงปู่ผมนี่ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเหรียญมาแจกคือผู้ใดไปกินไปทานนำก็คือสิให้แจกผมขอเห็น5,000แน่เพิ่นบ่ให้ครับเพิ่นให้
อืม เออ
พันเหรียญ
2,000 บาดนี้ขอรอรูปร้อยองค์เพิ่นนั่น5 นิ้วเคยขอเที่ยนึงแล้วเป็น5 นิ้วร้อยอมรอมาร้อยองค์นั่นมันเบิด บาดนี้ เขาก็เลยขออีก ขอแล้วบาดนี้ เพิ่นให้เฮ็ด50องค์ ให้เฮ็ด50องค์แต่ว่าเพิ่นสิเอาองค์ละหมื่นบาดนี้
อืม
เพิ่นมาดค่าเอาเองว่าเพิ่นจะเอาองค์ละห่มื่น
ซุ มสร้าง
บ่ครับหลวงปู่นั่นล่ะ
โอ้เออ
ออกจากส่งเลย
บาดที่นี่พวกผมเลยว่าหลวงปู่ขันองค์ละหมื่นนั่นมันแพงโพดพระพุทธรูป5 นิ้วนั่นน่ะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกเอามาก็สิมาเฮ็ดเต็มไว้ซื่อ
อาจารย์คันแม่นเฮ็ดช่วงนั้นเนี่ยออกเบิดคือเก่าเด้
ครับ
มีคนจองคือเก่า
บาดที่นี่อัน
ช่วงประเทศนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นเลยอัน ก็เลยขอเพิ่นเหลือองค์7,000มานี่ซุ่มพอออกเลยว่ามันได้สุเฮียนน่ะ ขอเฮ็ดเป็นรูปนี่ รูปรอแต่ว่าเฮ็ดเป็นองค์น้อยๆนี่สูงประมาณนิ้ว2 นิ้วนี่
อ่า
ขอเฮ็ด บานเพิ่นก็เลย
อัน 2,000เนี่ยอัน2,000เนี่ย
อนุญาตให้เฮ็ดอยู่ครับเนี่ย
อัน2,000เนี่ย
บ่ก็สิบ่เฮ็ดปานนั้นดอกบ่เฮ็ดถึง2,000 ดอก
อันซุ่มทั้งแขนข้อนี่
แม่นครับเป็นพระร้อยองค์ซ้ำแขนข้อนี่ล่ะ
นั่นแหละ
ซ้ำตั้งหน้ารถได้แขนข้อได้
เอาด้วยนึง บ่มีกับสิยืมน้ำเจ้าอาวาส
ว่างหันผมไปขอเพิ่นล่ะ
เดิน ย่างรอก็ลงพอ
ครับครับครับ
ผม
ครับ
ว่างหันไปขอเพิ่นมา
เดินดูวัด
เงินหมื่น
สิริชัยเจริญ
เงิน10,000
บ่มีน้อย
ครับผม
มีวิหารเพิ่น นี่เพิ่นฉลองปีว่าหั่นเนี่ยฉลอง ห้องประชุมพุทธสิริชัยมุนี วัดสิริชัยเจริญ อยู่ ข้างสถานีตำรวจ อำเภอโนนสังน่ะ หลวงพ่อมหาสมดี เจ้าคณะตำบลหนองเรือเขต2เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่
สี่ตลอดว่าเที่ยง โอ้ คือมาซ่าเถอะเนี่ย
หลวงปู่ ซ่าอยู่บ่
ซ่าตัวพระท่านสวดมนต์แหม
โอ้
วาย สวดมนต์ให้เพิ่นคักๆบ่ได้หยังดอกสวดสดุดีซื่อมีแต่เพิ่นละได้
ดิ เด้ โอ้ ครับผม
สมภารเป็นผู้เอา
<laughs> บ้านผู้เดียว
เบิดเหมาเลยครับเหมาเลย
ครับผม
ผมจะให้ผมถามนี่ที่ว่ามีปัจจัยบ่ ตอนจะเงาปัจจัยบ่มีหยัง
ครับ ยางรอกันหลวงพ่อ นี่เป็นเห็ดกุฏิอุ้ย วิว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  เออนี่กุฏิเพิ่น นี่กุฏิกำลังสร้าง อันนี้ไร่นาติดกับไร่นานี่กุฏิเจ้าวาดเนี่ย หลังนี้ เปิดดอกเห็นไร่นาเห็ดเนี่ยโอ้ เป็นธรรมชาติดีดีว่ะ กุฏิข้างใน วัดสิริชัย ครับผม ครับ ยางเลาะเอ้ามาฮอดแล้วจ้ะนี่ นี่เรื่องน้ำ ครับผม ก็มีฮอดขัน ฉันแล้วหลวงพ่อ นี่บริเวณวัด หน้าโบสถ์ ต้นสาระ ร่มรื่นอันนี้สถานีตำรวจ อยู่ติดข้างวัดเลย สถานีตำรวจอำเภอโนนสัง อันนี้อุโบสถจะมาลงอุโบสถวันนี้ อุโบสถใหญ่ นี่ในอุโบสถ วัดสิริชัยเจริญโอ้พึ่งเข้ามาในโบสถ์เพิ่น โบสถ์งามพระพุทธรูปลงหลัก ถูกรูป โอ้งาม เย็น1 2 4โบสถ์หาหน้าต่างโบสถ์ใหญ่เนาะ โบสถ์รุ่นใหญ่เนาะ โบสถ์ของหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหนองเรือเขตหนึ่ง งาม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  เบิ่ง